วันนี้นะคะเป็นวันที่นิกกี้แล้วก็เจสซี่ต้องออกจากนิวยอร์กซิตี้ เพื่อย้ายไปอยู่โอกลาโฮมานะคะ ซึ่งบอกก่อนว่านิกกี้กับเจสซี่เนี่ยไม่เคยไปโอกลาโฮมามาก่อน แล้วก็ขับรถจากนิวยอร์กซิตี้ไปโอกลาโฮมาเนี่ยใช้เวลาถึง 24 ชั่วโมง แล้วซึ่งเราต้องไปพักกันถึง3ที่นะคะ เพราะว่ามัน 24 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็แบบไม่อยากขับรถตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ นิกกี้นี่ก็อยู่นิวยอร์กซิตี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ไม่เคยย้าย คือก็เคยไปเที่ยวเมืองอื่นบ้าง ซึ่งแต่ละเมืองที่ไปก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ ซึ่งมันเหมือนแบบมันเมืองเป็นก็เมืองใหญ่อะค่ะ ก็คือเป็นเมืองที่แบบมีทุกอย่างเป็นเมืองที่แสงสีเสียงอย่างเช่นลาสเวกัสที่นิกกี้ไปนะคะ หรือว่าชิคาโก หรือจะเป็นฟลอริดานะคะ ซึ่งส่วนตัวนิกกี้เองอะนิกกี้ก็ค่อนข้างชอบฟลอริดาเนาะ เพราะว่า มันชิลอากาศแล้วก็ทุกอย่างมันนิกกี้ก็ชอบฟลอริดานะคะ แต่เรา ก็ไม่เคยไปโอกลาโฮมาไง แล้วโอกลาโฮมาเนี่ย ก็ พูดชื่อยังไม่ถูกเลยตอนแรกนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โอไฮโอนะคะ เรามาพักกันที่โอไฮโอ1คืนเต็มๆค่ะ แล้วนี่คือพี่เจสสิก้าของเรา เจสสิก้าของเรานะคะ คือพื้นที่ข้างหลังนี้ถ้าได้เห็นนี่ก็คือของแน่นมากแล้วก็ของเต็มมากเจสสิก้าก็คือตัวใหญ่มากก็คือไม่มีพื้นที่นะคะ แต่นางก็ต้องแบบนอนขดๆเบียดๆเอา เราก็สงสารเจสสิก้าเหมือนกัน แต่ว่าอีกแค่13 ชั่วโมง เราก็จะถึงโอกลาโฮมาแล้ว 13 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ อีกอึดใจเดียวนะคะ ก็ต้องเป็นกำลังใจว่าให้พี่เจสสิก้าเนี่ยเขาจะไหวหรือเปล่า อีกแค่ 13 ชั่วโมงเอง ที่โอไฮโอนะคะ ก็มีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน เมื่อวานเราไปสั่งออเดอร์ take out นะคะ ที่ร้านเกาหลีที่ไม่ใช่โอกลาโฮมาสิ ที่โอไฮโอนะคะ เราก็แปลกใจ เอ๊ะทำไมเราสั่ง take out เนี่ย เราไม่เสีย tax เลยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราไปเช็ค กฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ของเมืองนี้นะคะ ก็คือ take out delivery นี่ก็คือจะไม่เสีย tax เลยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์บางอย่าง อย่างเช่นอย่างพวกซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ก็คือถ้าราคาซื้อเสื้อผ้านะคะต่ำกว่า 75 เหรียญเนี่ย ก็ไม่ต้องเสีย tax เหมือนกัน แต่ที่นิวยอร์กก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 100 เหรียญนะคะ แต่ที่เนี่ย 75 เหรียญก็คือไม่เสีย tax แล้วก็ที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์นม คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับนมก็จะไม่เสีย tax เลยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เซนต์โรเบิร์ตนะคะ เมืองมิสซูรีนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็พักที่เซนต์โรเบิร์ต1คืนนะคะ และต่อจากนี้เราก็จะเดินทางไปยังโอกลาโฮมาซิตี้กันค่ะ ใช้เวลาอีกประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งผ่านทาง tollway นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็รู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลา 7:50 แล้วนะคะ เราก็กำลังจะออกเดินทางช่วงเวลา แก่ 8 โมง น่าจะได้จะเสร็จ 8 โมงเนี่ยเราจะต้องออกแล้วนะ แล้วก็ไปหากาแฟกินเล็กๆน้อยๆแวะพักข้างทางนะคะ ซึ่งเราต้องพักกันบ่อยๆ เหตุผลที่ต้องพักกันบ่อยๆเนี่ย เพราะว่าอยากให้พี่เจสสิก้าเนี่ยเขาได้ออกมาเดินบ้าง เพราะว่าพี่เจสสิก้านี่เป็นหมาตัวเล็ก หมาตัวเล็กเหรออะไรเงี้ย เป็นหมาตัวใหญ่นะคะ แล้วเขาก็ต้องใช้พื้นที่ เขาค่อนข้างอึดอัดที่จะอยู่ที่แคบๆนะคะ แล้วก็ของข้างหลังคือมันเยอะไปหมด และบางช่วงบางเวลาเนี่ย พี่เจสสิก้าเองเนี่ยก็ถูกของข้างหลังหล่นลงมาทับตามที่เวลาเราขับทำโค้งทำทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นางก็เป็นเด็กดีมาก นางไม่งอแงเลยนะคะ แล้วก็นางก็ยังไม่อ้วกเลยนะคะ ก็หวังว่านางจะไม่อ้วกตลอดทั้งทริปนะคะ แล้วก็อีกแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เราก็จะถึงโอกลาโฮมานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ นี่ก็จะรีวิว คร่าวๆวันแรกที่ไปถึงโอกลาโฮมานะคะ แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงตัดสินใจย้ายจากนิวยอร์กมาโอกลาโฮมาซิตี้นะคะ
Jessica?